เทศบาลกมห้าระดมปลูกต้นกัลปพฤกษ์สองฝั่งถนนคาด ห้า ปีข้างหน้ากลายเป็นถนนซากุระเมืองไทยแห่งแรกค่ะ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุภาพ ภูลสวัสดิ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลกมห้า จัดกิจกรรมปลูกต้นกัลปพฤกษ์จำนวน สองพันห้าร้อย ต้น บริเวณสองฝั่งถนนสายหลักทางเข้าหมู่บ้านนิคมระยะทางยาวรวม เจ็ด กิโลเมตร ตามโครงการเมืองสวยน้ำใสเพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและดูแลรักษาธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาลตำบลกมห้า โดยมีนายเกียรติศักดิ์ รุดนง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกมห้า เป็นประธานเปิดกิจกรรม มีสถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย โรงเรียนหาดสนุกราชบำรุง สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านนิคมกมห้า โรงเรียนและหน่วยราชการต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่นิคมสร้างตนเองเข้าร่วมโดยได้ร่วมกันปลูกพันก้าไม้ต้นกัลปพฤกษ์จำนวน สองพันห้าร้อย ต้น ตามสถานที่หน้าโรงเรียนวัดและหน้าสำนักงานหน่วยงานราชการและริมสองฝั่งถนน โดยเริ่มจากถนนเพชรเกษมปากทางเข้าหมู่บ้านนิคมตั้งแต่กมหนึ่งถึงกมเจ็ด รวมระยะทางยาว เจ็ด กิโลเมตร จากนั้นรดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำมนต์บรรจุขวด พร้อมทำกิจกรรมเก็บกวาดขยะสองข้างทางให้มีความสะอาดสวยงาม โดยคาดว่าอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน จะออกดอกบานสะพรั่งเป็นชมพูแกมขาวทั้งต้น จนถนนสายนี้กลายเป็นถนนซากุระเมืองไทย แลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาได้จอดแวะถ่ายรูปเซลฟี่
สืบเนื่องจากที่ว่าพื้นที่ของเราเนี่ย มีพื้นที่เนี่ยเป็นถนนสายหลักตรงเนี่ยนะประมาณเจ็ดกิโลเมตรทั้งสองข้างทางเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีขยะหรือว่ามีหญ้ายาวบ้างอะไรบ้างเรามองดูแล้วมันมันไม่ค่อยสวยงามครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงเนาะให้พื้นที่ทั้งสองข้างทางเนี่ยเกิดความสวยงามนะฮะนอกจากเกิดความสวยงามแล้วก็ให้ให้ ลักษณะว่ามีคุณค่าที่ชุมชนประชาชนเนี่ยได้ร่วมกันก็เลยจึงทำโครงการที่จะปลูกต้นกะลาปะพฤกษ์ต้นที่เราปลูกนะฮะจะเป็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะฮะซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะฮะจะออกดอกเป็นสีชมพูอมขาวมีความงดงามบ้างนะฮะแล้วก็หลายๆคนมักจะเรียกต้นนี้ว่าต้นซากุระเมืองไทยเชื่อว่าอีกไม่เกินห้าปีนะฮะจากปีเนี่ยปีนี้สองพันห้าร้อยสิบห้าไม่เกินปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับเชื่อว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนซากุระเมืองไทยหรือว่าถนนแห่งกะลาปะพฤกษ์ครับ